ยศถาบรรดาศักดิ์ที่มีมากมาย ทรัพย์สมบัติที่เป็นมหาเศรษฐี มีชื่อเสียงโด่งดังมีมหาอำนาจทุกอย่างสุดท้ายต้อง จบแค่เรื่องง่ายๆคือแค่ลมหายใจขาดสะบั้นออกจากกาย ยังปล่อยมันไม่ได้เลย เห็นไหม ปลานั้นก็เลยตายน้ำตื้น ใช่สิพระอาจารย์ก็พูดได้สิพระก็พูดได้สิ สงสัยเราเกิดมาแล้วบวชเลยมั้ง จริงไหม เราก็โง่ก่อนก่อนจะฉลาด เราก็ไม่รู้ก่อนก่อนเราจะรู้ เราก็เคยร้อนเมื่อก่อนก็ค่อยมาดับเย็น มันต้องพิสูจน์สิ จริงไหม